สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาติดตั้งเครื่องกรองน้ำนะ มันมีอยู่แล้วตรงนี้เห็นไหมที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเรารื้อออก เราจะย้าย ขึ้นข้างบน เนี่ยเอาไว้ใต้หลังคาเนี่ย ลูกค้าเขาบอกว่าอยากให้ใต้หลังคาเพราะว่ากันแดดกันฝน เพราะว่า ถ้ามันตากแดด พอมันตากแดดน้ำออกมาจากเครื่องกรองมันร้อน เวลาล้างมือล้างไม้ล้างมือล้างถ้วยล้างชามมันร้อนน้ำมันร้อน เราจะย้ายขึ้นไปไว้ในร่ม นี่เรา mark ไว้แล้วนะท่านผู้ชม เราจะยึดคลิปยึดพุกเหล็ก2 คูณครึ่งแบบเนี้ยแบบของเขาเนี่ย น้ำออกน้ำเข้าแล้วก็ ไว้เหมือนเดิมนี่ อันนี้สีเขียวน้ำออก สีขาวน้ำเข้า มาดูกันต่อเลยครับ ตอนนี้ก็ดึงขึ้นแล้วครับโดยช่างบุญส่งนะครับ นี่ครับ เราทำตัวที่ดึงขึ้นเป็นรอกเลยนะ หนักมากเลยครับท่านผู้ชม สองคนไม่ไหวต้องใช้รอกครับ
ลอก
โอ้โห
ลอกนี่ คิดเองทำเอง
รอกเราคิดเองทำเองนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนะ ใส่พุกยึดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ใส่น็อตเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะแก้เชือกแล้วทีนี้ แข็งแรงดีเห็นไหม อันนี้เครื่องกรองน้ำสามไส้สแตนเลสนะกรองคาร์บอนอย่างเดียวสำหรับในห้องครัวนะล้างผักล้างถ้วยล้างชาม หรือว่าเอาไปต้ม ทำน้ำต้มน้ำแกง ก็จะต่อน้ำเข้านะท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้น้ำเข้านะ อันนี้น้ำออก ตอนนี้เราต่อน้ำเข้าอยู่นะครับท่านผู้ชมเนี่ย กำลังยึดก้ามปูสี่หุน อันนี้น้ำเข้านะ อันนี้น้ำออก น้ำเข้าคือตัวนี้ครับท่านผู้ชมน้ำเข้าตัวนี้พูดผิดนี่น้ำเข้า น้ำเข้าคือตัวสายนี้ สายนี้ อันนี้ ช่างบุญส่งกำลังทำอยู่นั่นคือน้ำออก นี่ขาออกแล้วก็ใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขาเข้ากำลังยึดก้ามปูอยู่ เนี่ยขาออก เนี่ยแบบเนี้ย ใส่ขาไปเลย นี่ แค่นี้ แล้วก็เอา กุญแจขันกุญแจเลื่อนขัน ต่อน้ำเข้าน้ำออกสำเร็จเสร็จงานครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะลองเปิดน้ำดูนะ ให้เราปล่อยออกก่อน นี่คือหมุนออก อันนี้ไอ้ต้นมองได้ พูดเหรอถังกำแพงเหรอ เนี่ยอันนี้เรา เอาออกก่อน เราจะเปิดน้ำล้าง ห้องน้ำล้างน้ำมันใสบ่ใส สำเร็จเช่นกันครับสำหรับการใช้เครื่องกรองน้ำใช้แต่ดื่มไม่ได้นะเพราะมันผ่านคาร์บอนอย่างเดียวดื่มไม่ได้ ดื่มก็ได้อยู่แต่มันไม่อร่อย มันต้องผ่าน
น้ำประปาดื่มได้ครับ
มันต้องผ่านเรซินด้วยนะครับ อันนี้ผ่านคาร์บอนอย่างเดียวคือน้ำใช้ทั่วไป เนี่ยเราต่อเป็นท่อ PVC ยกสูงขึ้นก็สำเร็จเสร็จงานครับสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ